เตยก็จะพาไปต่ออีกประเทศหนึ่งนะคะ กับภาพสวยๆ และบรรยากาศสนุกๆ ของน้องๆ AF10 ทั้ง 12 คนค่ะ กับผู้โชคดีนะคะ ที่ตะลุยไปแดนเกาหลีใต้กันค่ะ
นักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 10 ทั้ง 12 คน ทั้งเบียร์ เทมส์ เต้ย บีมเบล นัน มุก แนน หงหยก เหินฟ้า ตอง และเนเน่ พาแฟนรายการ 9Entertain 2 ท่าน ที่เล่นเกมผ่าน 9Entertain Application เหินฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลไปเกาหลีใต้ กับกิจกรรมสุด Exclusive Colorful Autumn in Korea with AF10 พร้อมลุยและสัมผัสอากาศอันหนาวเย็นในช่วงปลายปีของแดนกิมจิค่ะ พอถึงเกาหลีปุ๊บ ชาวคณะก็ขอตะลุยเมืองชอนจูทันทีค่ะ ที่นี่เป็นเมืองเก่าแก่ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์และวัฒนธรรมแดนกิมจิไว้เป็นอย่างดี ไฮไลท์ของเมืองนี้นะคะ คือชอนจูฮันนกวิลเลจหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีบ้านเกาหลีแบบดั้งเดิมอยู่นับร้อยหลัง จึงไม่แปลกที่จะมีซีรีส์หลายเรื่องมาถ่ายทำกันที่นี่ รวมทั้งซีรีส์ใต้ฟ้าตะวันเดียวที่เคยออกอากาศทางโมเดิร์นไนน์ทีวีด้วยละค่ะ
ตอนนี้สุดยอดครับแบบว่าเดินอยู่ในหมู่บ้านของเกาหลีนะครับ
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะเมื่อกี้
ฮอนยอกวิลเลจ
ไม่ใช่ หมู่บ้าน ชุนชู
จวนจูฮานอกวิลเลจ
จะเป็นบ้านคล้ายๆกันแทบจะทุกหลังเลย แล้วก็มันจะ mini mini อ่ะมันแบบ cute ๆสำหรับสองคนนะครับ ผู้โชคดีจาก 9Entertain ครับผมเป็นไงครับ วันนี้บรรยากาศและความรู้สึก
สนุกดีค่ะ อากาศดีดี
และที่สำคัญรู้สึกไงมาเที่ยวกับพวกเราครับ
ก็ฟิน
สัมผัสกับวัฒนธรรมพื้นเมืองกันแล้วนะคะ ก็เดินทางสู่อุทยานแห่งชาติเขาไมซานหรือภูเขาหูม้า ที่คนเกาหลีมักจะพาครอบครัวมาสูดโอโซนกันที่นี่ค่ะ ซึ่งระหว่างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ที่กำลังเปลี่ยนสี สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนเอามากๆเลยละค่ะ จากนั้นก็มุ่งหน้าต่อไปยังวัดทับซาที่มีเจดีย์หิน 80 องค์อายุกว่า100 ปีค่ะ
ตรงเนี้ยฮะเป็นที่สักการะของคนที่นี่เนาะ
แล้วไม่ธรรมดานะคะ บอกว่าหินแต่ละก้อนเนี่ยเขาบอกว่าคือแค่วางเรียงกันเฉยๆ แล้วไม่ว่าฝนจะตกหรือว่าลมจะพัดแรงแค่ไหนอ่ะก็ไม่พัดตกลงมาเลย
พักผ่อนกันเต็มที่แล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นทุกคนพร้อมใจกันตื่นเช้า เพื่อไปมันกันสุดเหวี่ยงในสวนสนุกเอเวอร์แลนด์สวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ค่ะ งานนี้ทุกคนดูจะลั้นลากันเป็นพิเศษ เพราะขึ้นเครื่องเล่นท้าทายความเสียวแบบไม่กลัวกันเลย โดยเฉพาะ T-Express รถไฟเหาะตีลังกาที่ขึ้นชื่อว่าหวาดเสียวแล้วก็โหดสุดขั้วจริงๆค่ะ
สนุกสุดๆไปเลยครับผม3โค้งแรกเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ
สนุกมากขออีกรอบนะ
มันมากมันมาก
แค่นี้
หวาดเสียวกันยังไม่พอ หนุ่มสาว AF ยังขอท้าพิสูจน์ความสยอง บุกเข้าบ้านผีสิงกันต่อ ก็ไม่รู้ว่าพอออกมาแล้วเนี่ยจะเข่าอ่อนกันหรือเปล่านะคะเนี่ย
ถังเบียร์ทางไม่มอง มองตูดผมอย่างเดียวเลย
แรง
ด้านหลังเดียวด้านนี้
ใจหายใจคว่ำหวาดผวาจากบ้านผีสิงกันแล้ว ก็ขอชิลๆกันหน่อย ลงเรือล่องแม่น้ำฮัน ซึ่งถือเป็นแม่น้ำสายหลักที่สำคัญของเกาหลีใต้เหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งสองฝากฝั่งนะคะ ก็มีทั้งสวนสาธารณะ อนุสาวรีย์และตึกรามบ้านช่องที่สวยงาม ดูแล้วสบายตาสบายใจมากๆค่ะ ที่สำคัญนอกจากอิ่มตากับทิวทัศน์สวยๆแล้วนะคะ ยังได้อิ่มท้องกับอาหารมื้อพิเศษกันด้วย เพราะว่าหนุ่มสาว AF เขาจัดโชว์พิเศษเพื่อเอาใจแฟนคลับโดยเฉพาะค่ะ และก่อนโบกมือลาแดนกิมจินะคะ ทุกคนก็มุ่งหน้าไปยังเขานำซานภูเขาแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโซล กับการขึ้นหอคอยโซลทาวเวอร์ และที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเมื่อมาเยือนที่นี่ ก็คือการคล้องกุญแจขอพรให้ความรักมั่นคงยืนยาวค่ะ แต่งานนี้หนุ่มหน้าตี๋บีมกรทัศน์แอบกระซิบว่าถึงเขาจะไร้คู่บินเดี่ยวแบบเหงาๆ แต่เมื่อได้มาสัมผัสพลังรักของคู่อื่นๆ ที่มาคล้องกุญแจล็อกความรักที่นี่ ก็กระชุ่มกระชวยไม่หยอกเลยละค่ะ
วันนี้ผมก็มาคนเดียวโสดครับ ก็ขอให้คู่รักที่มาคล้องกุญแจที่นี่รักกันนานๆนะครับ ยังไงก็ เราโสดครับ ก็อยู่โสดต่อไปครับ
มีความสุขมาก เชื่อว่าน่าจะมีทริปแบบนี้ต่อๆไปนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ถึงจะเป็นวันสุดท้ายแต่พวกเราก็แบบยังสนุกสนานอยู่เลยเนาะ
จริงๆถังเบียร์ประทับใจพี่ๆแฟนคลับครับเพราะว่าเป็นกันเองกับพวกเรามากๆเลย และที่สำคัญนะฮะอากาศที่นี่ก็ดีมากๆ แล้วก็ประทับใจอะไรหลายๆอย่าง ทั้งสภาพอากาศอาหาร ทุกอย่างครับ
เป็นทริปที่สนุกมากค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะ เพราะน้องๆ AF ทั้ง 12 คนเลย น่ารักค่ะ แล้วก็เป็นกันเองอะค่ะ
ขอบคุณ Nine Entertain ด้วยนะคะ ที่นี้เป็นอะไรที่ exclusive แล้วก็ฟินมาก ๆ เลย น้อง True AF10 ทุกคนน่ารักมาก เคยดูอยู่ตอนอยู่ในบ้านแมกโนเลียเนี่ยเขาเคยรักเขายังไงตอนออกมาตอนนี้ยิ่งรักมากขึ้นไปอีก
กิจกรรมสนุกๆ แบบนี้นะคะ ติดตามได้ใน Nine Entertain Application รวมถึง Facebook นะคะ กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ Nine Entertain จัดมาให้ตลอดทั้งปีเลยละค่ะ